เบา Podcast เรื่องเล่าที่อยากให้คุณใจเบาก่อนนอน
สวัสดีค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ เบา Podcast วันนี้เป็นหนังสือเสียงเล่มที่มีชื่อว่ากลัว เขียนโดยท่านติช นัทฮัน พระภิกษุชาวเวียดนาม วันนี้เป็นตอนที่ สิบสาม ค่ะ มีชื่อว่าสงบท่ามกลางลมพายุ ไปฟังด้วยกันเลยค่ะ ทุกครั้งเมื่อเรารู้สึกถึงความรุนแรงของคลื่นแห่งความกลัว ความโกรธ หรือความอิจฉา เราสามารถกระทำบางอย่างเพื่อดูแลไม่ให้พลังด้านลบเหล่านั้นทำลายตัวเรา เราไม่จำเป็นต้องมีความขัดแย้งภายในตัวเรา ระหว่างลักษณะแบบหนึ่งกับลักษณะอีกแบบหนึ่ง ขอเพียงแค่มีความพยายามที่จะดูแลและแปรเปลี่ยนเท่านั้น เราจำเป็นจะต้องมีทัศนคติอันปราศจากความรุนแรงต่อความทุกข์ ความเจ็บปวด และความกลัวของเรา เมื่อเรามีอารมณ์รุนแรง เช่นความกลัวหรือความสิ้นหวัง อารมณ์เช่นนี้อาจครอบงำเราอยู่ แต่ด้วยการฝึกปฏิบัติ ทำให้เราเรียนรู้ได้ว่า เราจะโอบกอดความกลัวของเราได้อย่างไร เพราะเรารู้ว่าพวกเราแต่ละคนต่างมีเมล็ดพันธุ์แห่งสติอยู่ภายใน ถ้าเราฝึกปฏิบัติเพื่อสัมผัสกับเมล็ดพันธุ์นี้ทุกๆวัน ด้วยการเดิน การนั่ง การหายใจ ยิ้ม หรือการรับประทานอาหาร เราจะบ่มเพาะพลังแห่งสติ และทุกครั้งที่เราต้องการพลังนั้น เราเพียงสัมผัสเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์พลังแห่งสติจะเกิดขึ้นในทันที แล้วเราก็จะสามารถใช้พลังนี้เพื่อโอบกอดอารมณ์ของเราได้ ถ้าเราทำสำเร็จสักหนึ่งครั้ง เราจะสงบสันติมากขึ้น และครั้งต่อไป หากมีอารมณ์รุนแรงเกิดขึ้น เราจะกลัวน้อยลง เมื่อความกลัวมาเยือน ถ้าหากเธอมีความเจ็บปวด ความเศร้าโศก หรือความกลัวอย่างมากที่อยู่ลึกลงไปในการรับรู้ของเธอ พวกเราหลายคนมีก้อนความทุกข์ ความเจ็บปวดอันใหญ่โตอยู่ภายในหลายก้อน โดยที่เราเองก็ไม่อาจจะทนดูมันได้ เราจึงทำตัวเองให้ยุ่งอยู่เสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าแขกที่ไม่ได้รับเชิญเหล่านี้จะไม่มาเยี่ยมเยียนเรา เราทำตัวเองให้ยุ่งอยู่กับแขกอื่นๆ เราหยิบหนังสือหรือนิตยสารขึ้นมาอ่าน เราเปิดโทรทัศน์หรือเล่นดนตรี เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ เพื่อเติมความสนใจของเราให้อยู่กับบางสิ่ง นี่คือการฝึกปฏิบัติการอดกลั้น นี่คือการกระทำที่เก็บกด พวกเราส่วนใหญ่ตอบโต้ด้วยการคว่ำบาตร เราไม่ต้องการเปิดประตูให้ความกลัว ความโศกเศร้า และความหดหู่กลับขึ้นมา ดังนั้นเราจึงทำตัวเราให้วุ่นอยู่กับวิธีกระทำอื่นๆ พร้อมกันนั้นก็มีสิ่งต่างๆอย่างล้นเหลือ ที่พร้อมจะเบี่ยงเบนความสนใจของเราไปจากสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ภายใน มีวิธีการมากมายที่จะให้ความบันเทิงแก่ตัวเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูโทรทัศน์ โทรทัศน์เปรียบเหมือนยาชนิดหนึ่ง เมื่อเรามีความทุกข์จนเกินจะทนไหว บางครั้งเราจะเปิดโทรทัศน์ เพื่อให้ลืมความเจ็บปวดนั้น โทรทัศน์จะแต่งเติมห้องนั่งเล่นของเราด้วยภาพและเสียง และแม้ว่าสิ่งที่เราชมอยู่นั้นอาจไม่น่าพอใจ แต่เราก็ไม่กล้าปิดโทรทัศน์ ทำไมนะหรือ เพราะแม้ว่ามันจะไม่น่าสนใจหรืออาจจะรบกวนเรา แต่ก็ยังดีกว่าที่เราจะต้องกลับมาอยู่กับตัวเอง สัมผัสความเจ็บปวดที่อยู่ข้างใน การเบี่ยงเบนความสนใจเป็นแนวทางของพวกเราหลายคน พวกเราบางคนเลือกที่จะดำรงชีวิตในเขตปลอดโทรทัศน์ เช่นเดียวกับที่เรามีเขตปลอดบุหรี่ หรือเขตปลอดเหล้า แต่พวกเราอีกหลายคนก็ฝึกการดูโทรทัศน์ เล่นวิดีโอเกม เพื่อบดบังความไม่สบายทั้งหลายของเรา ฉันรู้จักครอบครัวหนึ่งที่ดูโทรทัศน์ทุกคืน วันหนึ่งพวกเขาไปตลาดขายของเก่า และได้พบกับพระพุทธรูป จึงนำกลับมาที่บ้าน แต่เนื่องจากบ้านหลังเล็ก จึงไม่มีที่สำหรับวางพระพุทธรูปองค์นั้น ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจวางพระพุทธรูปบนหลังโทรทัศน์ เนื่องจากเป็นบริเวณที่สะอาด และมองเห็นได้ชัดเจน ฉันไปเยี่ยมหลังจากที่พวกเขาจัดวางพระพุทธรูปนั้นแล้ว และกล่าวว่า เพื่อนรัก พระพุทธรูปและโทรทัศน์ไม่ควรจะอยู่ด้วยกัน เพราะสองสิ่งนี้อยู่กันคนละขั้ว พระพุทธเจ้านำเราให้กลับมาอยู่กับตัวเอง แต่โทรทัศน์พาเราให้วิ่งหนีไปจากตัวเรา การหายใจด้วยหน้าท้อง มีวิธีการง่ายๆหลายวิธี เพื่อใช้ดูแลอารมณ์รุนแรงของเรา วิธีหนึ่งคือการหายใจด้วยหน้าท้อง เป็นการหายใจจากช่องท้องของเรา เมื่อเราถูกจับยึดกับอารมณ์รุนแรง เช่นความกลัวหรือความโกรธ การฝึกปฏิบัตินี้คือการนำความสนใจของเรามาสู่ช่องท้อง การอยู่ในระดับปัญญานั้นไม่ปลอดภัยเลย อารมณ์รุนแรงเป็นเหมือนพายุ และการยืนอยู่ท่ามกลางพายุเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ซึ่งพวกเราส่วนใหญ่ยังคงทำอยู่ยามที่เราหงุดหงิด อารมณ์เสีย เรามักจะยืนอยู่ภายนอกตัวเรา ท่ามกลางพายุอารมณ์ แล้วพายุนั้นก็ครอบงำเราไว้ เราต้องยืนอยู่บนฐานของตัวเรา ด้วยการนำความสนใจของเรากลับลงมา มุ่งความสนใจทั้งหมดไปยังช่องท้องของเรา แล้วฝึกการหายใจอย่างมีสติ ทุ่มเทความสนใจทั้งหมดของเราอยู่กับการพองขึ้น และยุบลงของหน้าท้อง ทำสิ่งนี้เพื่อผ่านพ้นพายุ เมื่อเธอมองต้นไม้ที่อยู่ท่ามกลางพายุ เธอจะเห็นว่ากิ่งและใบกวัดแกว่งไปข้างหน้าและข้างหลังอย่างรุนแรง ท่ามกลางลมกรรโชก เธออาจมีภาพในใจว่าต้นไม้ไม่อาจยืนต้นอยู่ได้ท่ามกลางพายุ เธอเองก็เป็นเช่นนั้น เมื่อเธอถูกยึดไว้ด้วยอารมณ์รุนแรง เธอจะรู้สึกเปราะบาง เหมือนต้นไม้ที่อาจหักโค่นได้ตลอดเวลา แต่ถ้าเธอมุ่งความสนใจลงไปที่ลำต้น เธอจะเห็นสิ่งที่แตกต่างไป เธอจะเห็นว่าต้นไม้นั้นยังคงมั่นคง และหยั่งรากลึกลงไปในพื้นดิน ถ้าเธอมุ่งความสนใจไปที่ลำต้นของต้นไม้ เธอจะเห็นได้อย่างแท้จริงว่า เพราะต้นไม้หยั่งรากอย่างมั่นคงลงไปในผืนดิน มันจึงไม่ถูกพัดพาไป พวกเราแต่ละคนอาจอยู่ในท่านั่ง หรือท่ายืนเหมือนต้นไม้ ยามเมื่อพายุอารมณ์ของเธอพัดผ่านมา เธอไม่ควรดำรงอยู่ในบริเวณรุนแรงของพายุ คือระดับสมองหรือทรวงอก เมื่อเธอถูกครอบงำด้วยพายุอารมณ์รุนแรง อย่าอยู่ตรงนั้น มันอันตรายเกินไป นำความสนใจของเธอลงมาอยู่ที่ระดับสะดือ นั่นคือลำต้น ซึ่งเป็นส่วนที่มั่นคงที่สุดของเธอ แล้วฝึกการหายใจอย่างมีสติ ตระหนักรู้ถึงการพองขึ้นและยุบลงของหน้าท้อง ปฏิบัติด้วยการอยู่ในอิริยาบถที่มั่นคง เช่นอยู่ในท่านั่ง เพื่อให้เธอรู้สึกดีขึ้น เพียงแค่หายใจ ไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น หายใจไปกับการเคลื่อนไหว ซึ่งก็คือการพองขึ้นและยุบลงของหน้าท้องของเธอ ฝึกเช่นนี้สักสิบหรือสิบห้านาที อารมณ์รุนแรงนั้นก็จะพัดผ่านไป อารมณ์เป็นเพียงอารมณ์ การปฏิบัติภาวนาประกอบด้วยสองส่วน คือหยุดและสงบเป็นลำดับแรก การมองอย่างลึกซึ้งเพื่อการแปลเปลี่ยนเป็นอันดับที่สอง เมื่อเธอมีพลังแห่งสติเพียงพอ เธอจะสามารถมองอย่างลึกซึ้งไปยังอารมณ์ทั้งหลาย และค้นพบถึงธรรมชาติที่แท้แห่งอารมณ์นั้น ถ้าเธอทำเช่นนั้น เธอจะสามารถแปรเปลี่ยนอารมณ์นั้นได้ แน่นอนว่าอารมณ์ต่างๆ ล้วนมีรากอย่างลึกอยู่ในตัวเรา และแข็งแรงมาก เราคิดว่าคงไม่อาจอยู่รอด หากเราปล่อยให้อารมณ์ต่างๆนั้นคงอยู่อย่างที่เป็น เราจึงปฏิเสธ สะกดกลั้นอารมณ์เหล่านั้น จนกระทั่งระเบิดออกมาในที่สุด และได้สร้างความเจ็บปวดให้ตัวเราและผู้อื่น แต่อารมณ์ก็เป็นเพียงอารมณ์ ผ่านมาคงอยู่สักระยะแล้วก็จากไป ทำไมเราจึงทำร้ายตัวเราหรือผู้อื่น เพียงเพราะอารมณ์เดียวนั้นเล่า เราเป็นมากกว่าอารมณ์เหล่านั้น หากเรารู้จักการฝึกปฏิบัติมองอย่างลึกซึ้ง เราจะสามารถจำแนกและถอนรากแหล่งที่มาของความเจ็บปวดแห่งอารมณ์นั้นได้ เพียงฝึกการโอบกอดอารมณ์ก็จะช่วยอย่างมาก หากอยู่ในภาวะวิกฤตที่มีอารมณ์รุนแรงอยู่ตรงนั้น เราจะรู้ว่าจะหลบเข้าพึ่งได้ที่ไหนและอย่างไร ถ้าเราสามารถที่จะหายใจเข้าและออก ใส่ความสนใจทั้งหมดไปที่การพองขึ้น และยุบลงของหน้าท้อง สัก สิบ สิบห้า นาที หรือ ยี่สิบ นาที หรือแม้กระทั่งนานถึง ยี่สิบห้า นาทีก็ตาม จากนั้นพายุก็จะพัดหายไป แล้วเราก็จะตระหนักได้ว่าเรามีชีวิตรอด เมื่อเราประสบความสำเร็จในการมีชีวิตรอดจากอารมณ์รุนแรง เราจะมีประสบการณ์ของจิตใจที่มั่นคงและสงบ เมื่อเราฝึกปฏิบัติได้สักครั้งหนึ่ง เราจะไม่กลัวอีกต่อไป หากครั้งต่อไปอารมณ์รุนแรงเกิดขึ้นอีก การปฏิบัติก็จะง่ายขึ้น เรารู้แล้วว่าเรามีชีวิตรอดจากพายุนั้นได้ ถ้าเราสามารถผ่อนคลายได้เมื่อเกิดอารมณ์รุนแรงขึ้น เราจะไม่ส่งผ่านความกลัวนั้นไปยังลูกของเราและในรุ่นต่อไป แต่ถ้าเราอยู่ด้วยความกลัว กดทับ และปล่อยให้มันระเบิดออก ก็เท่ากับว่าเรากระจายความกลัวนั้นให้คนหนุ่มสาวรอบๆตัวของเรา และพวกเขาก็จะบริโภคความกลัวนั้น และส่งต่อออกไป หากเรารู้วิธีรับมือกับความกลัวของเรา เราจะสามารถช่วยเหลือคนที่เรารัก และคนหนุ่มสาวให้รู้จักรับมือกับความกลัวของพวกเขา เราจะอยู่กับพวกเขาและกล่าวว่า ที่รัก เรามาหายใจเข้าและออกด้วยกัน มุ่งความสนใจไปที่การพองขึ้น และยุบลงของหน้าท้องของเธอ เมื่อพวกเขาเห็นเธอทำเช่นนี้ เขาจะอยากฟังเธอมากขึ้น เพราะเธออยู่ที่นั่น มอบพลังแห่งสติและความมั่นคงของเธอให้กับเขา ลูกและคู่ครองของเธอก็จะสามารถข้ามลำน้ำสีขาวแห่งอารมณ์ไปได้ เขารู้ว่ามีคนที่เขารักอยู่ด้วย เคียงข้างกัน เขากับคนที่เขารักก็จะรอดชีวิตจากอารมณ์รุนแรง การเป็นแบบอย่างของความสงบเมื่อต้องเผชิญกับความกลัว และการสอนคนหนุ่มสาวถึงการดูแลสภาพอากาศ พายุในตัวของคนเหล่านั้น เป็นการสอนทักษะที่มีคุณค่า ซึ่งจะช่วยให้การดำเนินชีวิตของพวกเขาปลอดภัยในอนาคต จบบทที่ สิบสาม ของหนังสือเสียงกลัวแล้วค่ะ และพบกับตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่เบิกบาน และเป็นอิสระจากความกลัวค่ะ